สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับเกม One Piece นะครับแนวมือถือนะครับเป็น แนะนำนะครับเป็นเกมใหม่ที่ผมเคยเล่นนะแต่จริงๆเกมนี้มันก็เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ชื่อว่าเกม Adventure นะครับ of Pirates นะครับผม ถ้าเป็นในiOS นะมันก็จะชื่อว่า Haki Legend นะครับ New World นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ description ด้านล่างนะครับผมสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็มาถึงนะครับผมเพิ่งโหลดมาเลยนะก็เล่นไปแค่ ยังไม่จบ chapter เลยนะแล้วก็ ทาง ต้องบอกว่าถ้าเกิดโหลดนะครับดาวน์โหลดทางiOS นะครับผมก็จะเป็นลักษณะภาษาเป็นภาษาเวียดนามอย่างนี้นะ <laughs> เป็นภาษาเวียดนามนะครับผมก็จะอ่านไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าถ้าเกิดคนเล่นเกมแนวนี้เนี่ยมาอยู่แล้วเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับ เล่นแป๊บเดียวก็น่าจะรู้นะว่าปุ่มไหนมันคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่น่ายากนะครับเป็นเกมแนว RPG Turn Based นะครับผม ก็เป็นเกมที่ ดีมากๆครับเพราะว่า เป็นเกมที่ตัวละครค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับนี่นะครับโอ้โห ดูครับ ตัวละครนี่เยอะมากครับมีทั้งหนวดขาวดูดิโจสนะครับมาโก้เลลี่นะครับ เอสนะครับดู มีหมดเลยครับคุณลุงคอกคัสก็เก่งนะครับ กลายเป็นเก่งมาขึ้นมาซะงั้นนะครับเกมนี้ แล้วก็มีทั้งเป็นตัวของดูครับแชงค์นะครับ จินเบดูดิคุมะนะครับผมมิฮอค คอกโคไดนะครับโบอาแฮนค็อกนะครับหนวดดำ มีโดฟามิงโกตอนหนุ่มด้วยครับนี่ดูครับ โอ้เยอะแยะมากมายจริงๆครับ ลูฟี่ร่างไนท์แมร์ก็มีครับ สามพลเอกก็มีแน่นอนนะครับนี่ นะครับมีเซนโงคุด้วยนะครับ เยอะแยะมากมายครับมีกราฟร่างหนุ่มนะครับ สุดๆไปเลยครับเกมนี้ นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็ เบื้องต้นนะผมก็ทำการนะครับเข้าไปนี่ครับไอ้มุมขวามือด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปเรือนะครับ Thousand Sunny เนี่ยครับเรากดเข้าไปก็จะเป็นด่านนะครับ นี่ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นหีบนะเราสามารถไปกดนะครับผมเนี่ย มันก็จะเป็นเวลานะเราสามารถกดแล้วก็ได้รับ AXP นะครับรับเหรียญเป็นเบลีเป็นหินนะครับเอาไปอัปเกรดให้ฮีโร่นะครับเนี่ยมากมายนะครับ มีเสื้อผ้าด้วยถ้าเกิดเราจะเล่นเป็นด่านแล้วก็กดเข้าไปตรงไอ้หัวกะโหลกนะครับ เนี่ย ไอ้คำว่าบอสเนี่ยเห็นไหมขวามือล่างเนี่ยกดเข้าไปแล้วก็กดไอ้ตรงปุ่มเหลืองๆเนี่ย ไคเชนเนี่ยไคเชียนเนี่ย ไอ้หน้านี้ก่อนจะเข้าแล้วก็จะมีแบบว่าสามารถ มาจัดตัวละครนะครับ นี่กดนะครับ กดสามารถจัดเป็นเนี่ยเป็นทัพต่างๆได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิดเห็นปะ มันจะเปิดเลเวล 20 เลเวล 20 เลเวล 30 40 50 ตอนนี้มันเปิดแค่กระบวนทัพหนึ่งกระบวนทัพเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแท้งยืนหน้า แถวกลาง2ตัว แล้วก็แถวหลังอีก2ตัวนะครับ ซึ่งผมก็เอาลูฟี่เป็นแท้งนะ แล้วก็เอานี่เอาโซโลขึ้นมานะครับ มือขวามือซ้ายของราชาโจรสลัดนะครับผมในอนาคต แล้วก็นามินะครับ แล้วก็ชอปเปอร์เป็นแถวหลัง นะชอปเปอร์นี่จะเป็น heal นะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการที่ มันเป็นไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ภาษาไทยด้วย นะ ก็ จะลำบากตรงอ่านตัวละครนี่แหละครับ เนี่ยเข้าไปตัวละครนะ จะไปอ่าน skill เนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึง นะครับ ก็ให้ดูนะครับตัวเลขเป็นหลักเนี่ย เห็นไหมเลข3นะ แล้วก็มี 139% นะครับ 40% แล้วก็คำว่า1เนี่ยไอ้1 LU เนี่ยมันน่าจะเป็น1 turn นะ แล้วเราก็เข้าไปดูตอนมันต่อสู้ ดูซิว่ามันตี passive ธรรมดาเนี่ยใส่ตัวศัตรูเนี่ยกี่ตัว นะครับ แล้วก็ ulti มันเนี่ยตีกี่ตัว แล้วมี stun ไหมไอ้คำว่า1เนี่ย1 turn เนี่ยข้างหลังข้างล่างเนี่ยเห็นไหมไอ้1 LU เนี่ย IQT เนี่ยซึ่งมันเป็นว่า1 turn แน่ๆเราก็ไปดูนะ สังเกตดูว่าตัวละคร มันทำอะไร ซึ่งไอ้ลูฟี่ตัวเนี้ยมันทำการ stun นะ มันโจมตีศัตรูนะครับ ฉะนั้นมันก็แปลว่ามีโอกาส 40% ในการ stun ศัตรู1 turn นะครับผม ซึ่งไอ้ 139% นั่นนะก็คือการโจมตีของมันนั่นแหละ ออกเป็น 139% ของพลัง Attack ของลูฟี่ตัวนี้ แล้วก็มีโอกาส 1 turn ในการ stun ศัตรู เป็นแนวทางนะครับ นี่เห็นไหม ulti เห็นไหม 90% ใช่ไหม 50% แล้วก็2 turn แสดงว่ามันต้อง อะไรสักอย่างกับ2 turn แน่ๆ มีโอกาส 50% ทำให้ศัตรูอะไรสักอย่าง2 turn นะครับ เราก็ไปสังเกตดูในการต่อสู้ เนี่ยโจมตีศัตรู3ตัวเห็นป่ะ น่าจะ3ตัวนะ 90% ของพลัง Attack ของตัวเอง แล้วก็มีโอกาส 50% ทำให้ศัตรูอะไรสักอย่าง2 turn อะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับผมในการ เนี่ยในการ PVP เบื้องต้นนะครับผมเนี่ยผมไปลุยให้ดูก็ได้เนี่ยเรากดรูปหัวกะโหลก นี่นะแล้วเราก็กดสีเหลืองๆนะครับไอ้คำว่าไคเชียนเนี่ยข้างล่างเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ยกดไป มันก็จะเข้าไปโหมด story เห็นป่ะคาบาจิเห็นป่ะมันก็มาคุยกับโซโลนะ ตอนนี้คือลูฟี่ปะทะกับบากี้ นะครับแล้วนี่ตามอนิเมะก็ตามเนื้อเรื่องจริงก็คือโซโลมันตัวตัวกับคาบาจิอ่ะนะ นี่เห็นป่ะแล้วก็สังเกตเนี่ยลูฟี่โอ้โห โจมตีนะครับโจมตีเดี่ยวนะครับ ulti ของลูฟี่นะ เห็นป่ะซันจิมันโจมตี3ตัวศัตรูมี2ตัวมันก็โจมตีโดนทั้ง2ตัวอยู่แล้วเพราะว่ามันโจมตี3ตัว ส่วนโซโลโจมตีเป็นโจมตีเดี่ยว ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะได้ EXP ได้เหรียญได้ เป็นหินนะครับผมน่าจะเอาไปอัพตัวละครได้นะอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยข้างบนเนี่ยเราก็สามารถกดรับนี่นะครับโอ้โห อย่างนี้รับซันจิรับโซโลมาอย่างนี้ก็เอามาตีเป็นดาวได้นะผมว่า นี่นะครับได้ถ้าเกิดครบ120 point เราจะได้ตัวนี้นะไอ้ตรงหัวกะโหลกเนี่ยไอ้ป้ายม่วงๆเนี่ยเราสามารถเอาไปสุ่มกาชาระดับสูงได้นะครับที่ตรงสุ่มกาชานะ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้ดูนะครับผม10ครั้ง นี่เข้าไปที่ PVP เนี่ยนะครับผมจะมี shop เห็นป่ะ shop เนี่ยสามารถมาซื้อตั๋วสุ่มซื้อ อะไรมากมายที่ตรงนี้นะครับเป็น เนี่ยเป็นเศษชิ้นส่วนเอาไปอัพเอาเป็นเศษชิ้นส่วนไปผสมไปได้ฮีโร่ก็ได้เนี่ยจังโก้นะครับ เศษ20ใช้100เพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ไอ้พวกตั๋วสุ่มระดับสูงเราสามารถมาซื้อที่ shop นี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ตั๋วสุ่มระดับธรรมดาก็มาซื้อได้ที่นี่นะครับ วันหนึ่งจะทำการ refresh ฟรี5ครั้งนะครับ นี่มีผม refresh ฟรีครบไปแล้วนะแล้วก็ใช้เพชรไปแล้วในการ30เพชรในการ refresh แต่ละรอบนะครับผม refresh ไปแล้วเพื่อเอาตั๋วสุ่มธรรมดา ไปทำการสุ่มนะครับนี่ มัน PVP นี่หว่าเข้าผิด <laughs> นี่นะครับไอคิวเนี่ยไอควรเนี่ยควรอะไรเนี่ยควรรู้อวนอะไรเนี่ย นี่นะครับอยู่ใกล้ๆกับอยู่ติดกับ PVP เนี่ยนะ เข้ามาปั๊บ นี่ครับจะมีการสุ่มนะครับระดับสูงเห็นไหมใช้ไอตั๋วสีม่วงๆเนี่ย10นะครับตอนนี้ผมมีอยู่แค่3แล้วก็ไอตั๋วสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ ผมมีอยู่13ผมไปทำการซื้อลง shop นั่นแหละนะครับ refresh แล้วก็ซื้อนะใช้เพชร20เนี่ยซื้อ1ตั๋ว ใช้เหรียญเบลี 20K นะครับ 20,000 ในการซื้อ1ตั๋วอะไรอย่างเงี้ย เราก็รีไปเรื่อยๆแล้วก็ซื้อมานะครับตอนนี้มาอยู่13ตั๋ว เดี๋ยวจะไปจับ10ครั้งนะครับให้กับเพื่อนๆดูสัก1 multi นะครับ ไปลุยกันเลยเราสามารถมาดูทางซ้ายมือเนี่ยนะครับตรงสมุดนี่นะเนี่ยไอดูเกียมอะไรเนี่ย นี่นะทางซ้ายมือนะครับรูปหนังสือเรามาดูได้ว่ามีตัวละครอะไรมั่งเห็นป่ะกดเข้ามาดูดูดิโอ้โหโคตรเท่อะ <laughs> แชงครูสผมแดง ระดับ5ดาวดูครับโอ้โหสกิลเราก็ยังไม่ค่อยรู้นะเราต้องไปคือเราอ่านไม่ออกอยู่แล้วอะภาษาเวียดนามอะเนาะ เราได้มาเราก็ ทำการเอาลงทีมแล้วก็ดูว่ามันตีกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ดูเห็นไหมเนี่ยถ้าอย่างนี้นะให้ผมเดานะ โจมตี 72% ของ Attack ของแชงคูด แล้วก็มีโอกาส 60% เห็นป่ะเลข 60% น่ะทำให้ศัตรูอะไรสักอย่างเนี่ย 2 turn ประมาณนี้นะครับ ดูเด็กโคตรเท่เลยอะแชงคูด นะครับ นี่ตู้นี้เราก็มีโอกาสได้แชงคูดได้วิสต้าด้วยครับ โอ้โห มีโอกาสได้เอสด้วย ดูดิ ตัวละครมันเยอะจริงนะ เรลลี่ดูครับ หนวดขาวด้วยครับ คุณลุงหนวดขาวก็มา หนวดดำดู โอ้โห เท่จัด นะครับ ดูครับ คอกโคไดครับ เซอร์คอกโคได เจ็ดเทพโจรสลัดมีฮอกครับ ชายตาเหี่ยวของเรา ดูครับ เยอะแยะมากมายครับ สามารถมารับที่ตรงนี้ได้นะครับ มีแมวเชลแลนด้วย ผู้คุมแมวเชลแลนของเรานะครับผม ตัวละครมันเยอะจริงๆนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม กดสุ่ม 10 ครั้ง นะ นี่มันจะมีอย่างอื่นด้วยนะ มีอันนี้น่าจะเป็น point ของ friend นะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มี friend เลยไง มันน่าจะมีการส่งหัวใจให้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รับหัวใจเพื่อนกันอะไรเงี้ย แล้วได้คะแนนมา แล้วก็มาสุ่ม น่าจะประมาณนี้ นะครับ สุดท้ายนี่น่าจะเป็นเลือก เนี่ย เลือกตัวว่าที่เราจะต้องการ จะได้นะ เน้นไปที่ตัวไหน นี่แฮนค็อก นี่โซโลวาโนะนะครับ แล้วก็มีอะไรหนวดขาวเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น อาคาอินุนะครับ แมกมา อะไรประมาณนี้ ไปดิ รออะไรอ่ะ สุ่มเลย 10 ครั้ง ขอเป็นอยากได้ตัวอะไรเหรอ แชงไหม แชง 5 ดาวตัวไหนก็ได้ มาเหอะ มันน่าจะเก่งหมดนะ 5 ดาวเนี่ย เอามาก่อน เอา 5 ดาวมาก่อนแล้วกัน ไม่มีการันตีด้วยใช่ปะ อ๋อ สุ่ม 10 ครั้งได้ 3-5 ดาว 1 ตัว โอเค ระดับม่วงนะครับ แต่อันนี้นะครับ สุ่ม 1-10 ครั้งได้มีโอกาสได้ 2-5 ดาวครับ ไปเลยครับ 1 เดี๋ยวผมจะเอาตัวอักษรข้างบนเนี่ยหายไปก่อน มันบดบังรัศมี เอามันไม่หายเว้ยเฮ้ย มันขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ย แสดงว่าคนอื่นมันเปิดได้ไง โอ้โห มันขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอวะ <laughs> ระบบมันจะได้แบบว่าไม่มีคนเปิดได้แล้วมาให้ตัวดีๆกับเราอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอมันดับปุ๊บเรากดเลยนะ ดับไป ไม่โห <laughs> ฮอคินครับ ฮอคินจั่วไพ่ นี่ ได้มาเป็นตัวอะไรครับ โอ้โห 2ดาวจริงๆแม่คุณ โอ้โห นี่มัน2ดาวจริงๆ สวยงามมากดู แสดงว่า ไอ้การ์ดสีฟ้านี่แสดงว่าเรารู้แล้วนะว่ามันจะกากแค่ไหน โอ้โห 2จริงๆ มาลูกกระจอกหมดเลย ฉะนั้นต้องไปสุ่มนี่ครับ ไอ้ตั๋วนี่สีม่วงๆเนี่ยจะได้ตัวดีๆนะ ต้องไปเก็บกันนะครับ ว่ายังไงนะ เนี่ยพอเราได้มาใช่ป่ะ ได้ตัวไหนมาเราก็มาสามารถเนี่ยครับ มาปลดล็อกนะครับ นี่นะเนี่ยปลดล็อกนะครับ กดตรงหีบนะครับ ก็จะได้เพชรเห็นป่ะ 100 เนี่ยกดไปได้100เอาเพชรไปทำอะไรอย่างอื่นได้มากมาย เนี่ยกดไปเลย เนี่ยได้100อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไป PVP สู้คนอื่นให้ดูสัก1ตา เบอร์เจสมาเลยว่ะ โอ้โห เลเวล16เลยเหรอ จะสู้ได้ไหมเนี่ย 22.57K จะไหวป่ะวะ อาโอคิยิด้วยว่ะ ปะสู้กับโอคิยิเลยดีกว่า โอคิยิแม่งหน้าแม่งไอ้นี่มากว่ะ ใช้1ตั๋วนะครับ โอ้โห มันมีอาโอคิยินะครับ มีเมาโก้ แล้วก็อุซบ โอ้โห ครึ่งหลอดไปแล้ว โอ้โห เมาโก้ โอ้โห หายเลย โอ้โห โหดจัด โซโลกูโคตรกาก <laughs> ตีเบามาก อุซบภาควาโนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ไอชื่ออะไรอ่ะ ที่มันเป็นเด็กฝึกของคิซารุอ่ะ เนี่ยไอ้อ้วนเนี่ย สู้ไม่ได้เลยครับ โอ้โห มันมีนี่ด้วย มีเรือนะครับ ยิงระเบิดมาครับ โอ้โห แตกครับโซโล เรียบร้อย อีกสักตาไหม มันแพ้ง่ายเกินเหตุเว้ย รีได้ป่าวะ รีนี่รีหน่อย รีหน่อย ขอแบบ อ่อนๆหน่อยได้ไหมไอตัวนี้ก็ได้เฟิร์มอารอนอะไรเนี่ย โอ้โห มันมีวิสต้าว่ะ โอ้โห มันไม่อ่อน <laughs> แพ้อีกปะเนี่ย โอ้โห ซันจิมาก มันทำการตี3ตัวนะครับ เอ้ย ลูฟี่มันกาก ลูฟี่มันเบา อุ้ย ลูฟี่กูก็เบาเหมือนกัน เบาคู่ เตะไป เรายังไม่มีตัวอะไรเลยไง เราแบบตัวแจกหมดเลยเนี่ย มาเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนนะ เบื้องต้น โอ้โห โซโลแม่งฟันแรงมาก อ๋อมันติดชานามิว่ะเห็นป่ะไอ้3ตัวหลังอะนามิมันโจมตีติดชาเห็นป่ะ มันเป็นสายฟ้านะอยู่รอบๆตัวเห็นป่ะไอ้ตัวชอปเปอร์มันแล้วก็โซโลแล้วก็ซันจิมันอะ นี่ครับยิงลูกระเบิดกันไปกันมาครับ สองฝั่ง ฟันมาโอ้โหชอปเปอร์โอ้โหนามิกูหายเลยโอ้โห สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้โอ้โหเตะมาโอ้โหหายครับลูฟี่แทงเอาไม่อยู่ ลูฟี่มันมาอย่างนี้น่าจะจบ แต่ซันจิผมแข็งอยู่ยังไง โอ้โหชอปเปอร์มันยังอยู่ทั้งทีมอย่างนี้ไม่น่าจะเหลือนะ เพื่อนๆสามารถกดนี่นะ กดนะครับเนี่ยคูณ1คูณ2ในที่ซ้ายมือนี่นะ กดได้นะครับความเร็ว ต่างๆนะครับ และไอ้ปุ่มข้างๆนี่มันคืออะไรวะ ไอ้ตุ่มข้างๆนี่น่าจะเป็น skip ป่ะเดี๋ยวผมลองกดดิอ๋อมันสามารถกด skip ได้ในเลเวล30นะเนี่ยเบอร์เลข30มันผมเดานะ หรือเปล่าแล้วก็วิปแล้วก็ต้อง VIP 3ด้วย ไม่นั้นกดไม่ได้ โอ้โห โดนยำแท้ๆ เข้ามาให้โยนยำแท้ๆเลยโอ้โหยิงระเบิดมาโซโลกระเด็นเลยครับ พระเจ้า โอ้โหมันโหดจังวะ14 16 17ดูดิคะแนนแต่ละตัวโอ้โห 16.81K อย่างเงี้ย เรายังสู้ไม่ได้ปะ ต้องยอม ก็โอเคนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ ชื่อว่าเกม Adventure นะครับผม Adventure นะ Adventure Pirate นะครับผม Adventure of Pirates Adventure of Pirates นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นใน iOS ก็ ชื่อว่าอะไรวะฮาคิอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะ Android ด้วยนะ Android ด้วย Android ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับมาเล่นให้ดูนะครับเบื้องต้นนะครับเพิ่งโหลดแล้วเพิ่งโหลดมาเลยนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ยังกากอยู่นะทีมผมอะนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะช่วงนี้เล่นหลายเกมมากๆเลยนะครับ ก็ยังไงนะครับใครชอบสำหรับ ช่องเล็กๆนะครับอยู่กันแบบเพื่อนแบบครอบครัวสามารถกด subscribe ติดตามกันได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ